สนับสนุนโดย เครื่องเล่นวิทยุธรรมะ สั่งซื้อได้ที่ช้างไทยช้อปปิ้งโทร 092-352-4446 เห็นเป็นสาวน่ารักตะมุตะมิแบบนี้ได้ข่าวว่าสาวเรไรไลฟ์สด เขามีของสะสมเป็นพระเครื่อง เรื่องนี้จริงไหมคะ
ก็จริงๆแล้วก็จะเป็นแฟนเพลงแฟนคลับอะค่ะที่แบบชอบส่งมาให้จริงๆแล้วเรไรเป็นสายมูแล้วก็เป็นสายที่แบบว่าชอบเข้าวัดทำบุญอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ส่วนพ่อเนี่ยก็จะเป็นคนที่ชอบพระเครื่องมากๆเลยก็เลยได้แบบว่าอานิสงส์จากพี่ๆแบบแฟนเพลงแฟนคลับอะค่ะที่ส่งมาให้เราแล้วก็เขาอยากให้เราพกพาเพื่อว่าเอาไว้คุ้มครองเวลาเราเดินทางอะไรแบบนี้ด้วยอะค่ะแล้วก็เห็นเราเป็นสายมูด้วยสายตัวเลขด้วยเขาก็เลยแบบว่ามีของดีก็อยากให้เราเก็บไว้ค่ะจริงๆเราเรไรมูอะไรบ้างเอาจริงๆเลยคือมูทุกอย่างค่ะทุกอย่างเลยที่เป็นสิ่งที่มองไม่เห็นใช่ค่ะก็คิดว่าทุกสิ่งก็ดีหมดนะคะถ้าเราคิดดีทำดีแล้วเราก็มีที่พึ่งเป็น สิ่งที่เราแบบเขาเรียกว่าสิ่งที่มันมองไม่เห็นค่ะก็เรไรก็ทั้งพระเอ่ยพระพิฆเนศไม่ว่าจะเป็น ทุกอย่างอะค่ะคือมูทุกอย่างเราพูดไม่ถูกจริงๆคือมูทุกอย่างที่เราศรัทธาดีกว่าค่ะก็มี รู้สึกว่าจะเป็นพระ ปิดตาน่าจะเป็นรุ่นอภิมหาเศรษฐี น่าจะใช่นะคะเพราะเยอะมากเลยที่ให้มาแต่ว่ารุ่นนี้ รู้สึกว่าพี่เขาจะบอกว่าแพงราคาสูงค่ะแล้วหนูก็เหมือนว่าขอพรแล้วก็ได้พรเนอะแล้วก็เอาไปห่มจีวรเลี่ยมเป็นทองแล้วเรียบร้อยค่ะ เป็นองค์ที่น่าจะแพงที่สุดแล้วก็ มีราคาที่สุดเลยใช่ค่ะแต่เราก็ไม่ได้เลือกนะคะว่าเราจะต้องเก็บองค์ไหนที่ดีที่สุดไว้ทุกองค์ ก็ศรัทธาทุกองค์แล้วก็ มีความหมายทุกองค์ที่แฟนๆเพลงให้มาค่ะบางทีทุกวันนี้เราก็ทำรายการเรไรให้โชคด้วยเราไปที่วัดไหนเราก็มีแบบเช่ามาบูชาก็มีแล้วก็บางวัดที่เราแบบอย่างหลวงพ่อรวยหลวงพ่อกวยอย่างเงี้ยค่ะเราก็เช่าเองบูชาเอง ใช่ค่ะแต่ว่ามีแฟนเพลงให้มาก็มีค่ะล่าสุดก็มีให้นางกวัก หลวงพ่อกวยมาค่ะรู้สึกว่าน่าจะเป็นปี15รู้สึกเก่ามากเลยค่ะก็ขอบคุณมากๆนะคะ
โอ้โห FC สาวเรไรนี่น่ารักสุดๆเลย ส่งพระเครื่องให้แบบไม่พักกันเลยทีเดียว น่ารักจริงอะไรจริงนะคะเนี่ย ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย